สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอาวิชาความรู้เกี่ยวกับการสั่งจิตผลิตเงินมาฝากเพื่อนๆในเพจณชา Happiness นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ 2 ข้อนี้ เราจะสามารถสั่งจิตผลิตเงินได้ 1,000,000%เลยนะคะ เพียงณชาต้องการให้ทุกคนรู้ 2 ข้อนี้ที่ณชานำมาฝากวันนี้นะคะ ถ้ารู้แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะสนุกไปกับการที่เราจะสั่งจิตผลิตเงินได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ 2 ข้อนี้มีข้อที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวมาดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพประกอบค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือจิตสำนึกนะคะ จิตสำนึกเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ เปรียบเป็นภาพเหมือนภูเขาน้ำแข็งด้านบนนะคะ สีขาวนี้จิตสำนึกค่ะ มีเพียง 10% เท่านั้นนะคะ และข้อ 2 นะคะ ก็คือจิตใต้สำนึกค่ะ จิตใต้สำนึกนะคะ มีลึกลงไปถึง 90% เลยทีเดียวนะคะ เมื่อเรารู้ 2 ข้อนี้เราจะสามารถที่จะสั่งจิตผลิตเงินได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สั่งจิตผลิตเงินได้ 1,000,000% เลย ทำไมเราต้องรู้ 2 ข้อนี้ เพราะว่าน่าจะเปรียบให้เหมือนกับด้านบนนะคะ ภูเขาน้ำแข็งสีขาวเนี่ยนะคะ เป็นจิตสำนึก จิตสำนึกนี่มีเพียง 10% 10% หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เรารับรู้หรือรับสารหรือรับข้อมูลมานะคะ ซึ่งเขารับรู้เพียง 10% ในด้านของภายนอก เดี๋ยวเราจะบอกเลยนะคะ ก็คือจิตสำนึกนี่นะคะ เป็นไอเดียหรือสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆที่มาจากกล่องเดิมๆ กล่องเดิมๆเรานะคะ แล้วก็เขาถูกควบคุมเพียงแค่ 5% ต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยจิตสำนึก ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินให้ดีขึ้น เราจะต้องรับสารข้อมูลหรือสั่งจิตประทับจิตใหม่ให้ลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึก เพราะจิตใต้สำนึกนะคะ เขาอยู่ลึกมากๆ แล้วเขาก็รับข้อมูล แล้วก็สั่งการถึง 90% ให้กับชีวิตของเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะการเงินหรือสั่งจิตผลิตเงินให้ได้ผล เราต้องรับข้อมูลจากจิตสำนึก และส่งลงไปลึกๆลงไปยังจิตใต้สำนึก ซึ่งมี 90% นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจอยากที่จะสั่งหน้าจิตใต้สำนึกให้ได้ผลก็น่าจะมีประทับจิตให้ลึกลงไปนะคะ เป็นบทความประทับจิตเกี่ยวกับการเงินนะคะ สั่งจิตผลิตเงินแบบง่ายๆ สบายๆ 18 บทความที่คัดสรรให้กับทุกคนแล้วค่ะ